โอ๊ต วรวุฒิยอมพูดแล้วสาเหตุเลิกภรรยาต่างวัย ปิดฉากชีวิตคู่ ห้า ปี นับว่าปีนี้มีข่าวเลิกราในวงการบันเทิงมีมาให้เห็นอย่างต่อเนื่อง เกิดอะไรขึ้น เรียกว่านี่ก็เป็นอีกคู่รักต่างวัยของวงการบันเทิง เตียงหักเลิกรากันอีกแล้ว โดยสอบถามจากคนใกล้ชิดแล้ว ยืนยันว่าคู่รักนักแสดงรุ่นใหญ่ โอ๊ต วรวุฒิ และจีน่าภรรยาสาว รักต่างวัย ยี่สิบเอ็ด ปี เลิกรากันจริง หลังวิวาหวานเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีทายาทเป็นบุตรชายสองคน แต่ทั้งคู่ยังคงอยู่ในบ้านเดียวกัน แต่นอนคนละห้อง และทำหน้าที่พ่อแม่ของลูกๆต่อไป ต่อมาโดยล่าสุดโอ๊ต วรวุฒิออกมาเปิดใจครั้งแรกผ่านรายการคุยแซ่บโชว์เผยสาเหตุปิดฉากรักต่างวัยเหลือเพียงหน้าที่พ่อแม่ของลูกโอ๊ตยืนยันแล้วว่าสถานะตอนนี้คือพ่อและแม่ของลูกๆเท่านั้นที่เป็นข่าวดังเมื่อช่วงพฤษภาคมแต่ที่เราคุยกันและตัดสินใจจริงจังคือช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสอง เราคุยโดยใช้สติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการทะเลาะกันใดๆและได้บทสรุปลดสถานะสามีภรรยาซึ่งไม่มีการเซ็นใบหย่าเพราะไม่ได้จดทะเบียนสมรสตั้งแต่แรกเริ่มสาเหตุที่ตัดสินใจยุติสถานะคู่รักเพราะเรามองเป้าหมายชีวิตไม่เหมือนกันต่างคนต่างมีทางของตัวเองเลยคิดว่าเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อแม่ให้ลูกๆน่าจะดีที่สุดผู้สื่อข่าวถามว่าเป็นเพราะเรื่องของอายุที่ห่างกันถึง ยี่สิบเอ็ด ปีหรือไม่โอ๊ตบอกว่ามันก็สำคัญมากเหมือนกันเขายังมีเป้าหมายที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆขณะที่เราอายุเยอะขึ้นเริ่มหาจุดสงบทางเดินของเราจึงค่อยๆต่างกันซึ่งสิ่งนี้ไม่มีใครผิดใครถูก